โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันครับวันนี้ผมภูมิสเป AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่เกมถังซาน สาม ดี เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอ spoil ในส่วนตัวของ skin ล่วงหน้านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็ยังไม่มี skin นี้นะครับหรือก็คือในส่วนตัวของ skin ถังฮ่าวร่างอนิเมะนั่นเองนะครับอ่ะในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกแล้วกันเนาะว่าการที่เราจะได้ในส่วนตัวของ skin นี้มาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำอะไรบ้างแล้วกันนะครับข้อมูลนี้เนี่ยได้มาจาก Gm หลินหลินเนาะเพราะว่า Gm เนี่ยเพิ่งบอกเลยนะครับว่าในส่วนตัวของ skin ถังฮ่าวตัวนี้เนี่ยนะครับนะเพิ่งทำเสร็จเลยแต่ว่ามันจะมีกิจกรรมที่ต้องเล่นนะครับเพื่อให้ได้มาโอเคก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำเนาะบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นสามารถเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจะเป็นต้องทำกฎหมายแล้วก็เปิดทำการบริการทั้งหมดหกปีนะครับแล้วก็บริษัทของเขานะครับรับเติมในส่วนของเกมถังซาน สาม ดี และอีกหลากหลายเกมเลยสามารถเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เนาะแล้วก็บริษัทของเขานะครับเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึงตีสองครึ่งเลยนะครับโอเค อ่ะหลักๆแล้วนะครับในส่วนตัวของ skin นี้เนี่ยสำหรับใครยังไม่รู้เนาะก็คือผมว่ามันต้องรู้หมดแหละนะครับถังฮ่าวร่างอนิเมะนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าถังฮ่าวร่างขี้เมานะเพราะว่าเมียตายนะครับอ่าเรียกได้ว่าคือถ้ามาแบบนี้เนี่ยแล้วมีวงแหวนแสนปีรอบๆเนี่ยโอ้โหแบบโคตรเท่นะครับอ่ะการที่จะได้มานะครับนะข้อมูลจาก Gm ลินหลินเนาะข้อมูลเนี่ยก็เขียนมาประมาณนี้นะครับมีใครกำลังใช้ตัวละครถังฮ่าวหรือเปล่านะครับอ่าเรียกได้ว่าตัวอวยของใครหลายๆคนเลยนะครับ skin นี้มีแน่นอนนะคะในรูปแบบการเติมเงินสะสมนั่นเองนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับการเติมเงินสะสมเนี่ยก็เรียกได้ว่าเราเติมเงินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ในส่วนตัวของการเติมเงินสะสมมานะถ้าถามว่าตัวเนี้ยต้องเติมเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมนะประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ทำไมผมถึงรู้นะครับเพื่อนๆจำ skin ในส่วนตัวของเสี่ยวอู่ได้ไหมที่ต้องเติมสะสมเพื่อให้ได้มาอ่า skin เสี่ยวอู่ร่างวิญญาณนั่นเองนะครับถามว่าต้องเติมเท่าไหร่ สามหมื่นเก้าพัน ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อที่จะได้ skin นั้นเพราะฉะนั้นถังฮ่าวร่างนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าการที่จะได้มานะครับต้องเติมสะสมเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่านะประมาณ สามหมื่น เหมือนกัน มันน่าจะ สามหมื่น แหละมันไม่ขายแบบขนาดเสียวอู่อะนะครับถังฮ่าวร่างเนี้ย <laughs> ผมว่า สามหมื่น อะนะครับนะเรียกได้ว่าถ้าใครจะเติมเนี่ยนะครับโอ้ต้องคิดแล้วคิดอีกนะต้องแบบต้องเป็นตัวอวยจริงๆนะครับเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยต้องการจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถังฮ่าวร่างนี้นะครับเซิร์ฟจีนก็ยังไม่มีเนาะแล้วถ้าเข้าเซิร์ฟจีนเนี่ยนะครับการที่จะได้ตัวของเขามาเนี่ยต้องเติมเงินสะสมเท่านั้นนะครับไม่มีอีเวนต์ในการเล่นเลยนะครับแล้วส่วนตัวผมคิดว่านะน่าจะประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ skin นี้เนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อดันใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily Facebook ด้วยกันครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับอ่ะแล้วก็ในส่วนตัวของข้อมูลนะครับผมได้มาจากในส่วนตัวของ Gm ลินหลินนะครับนะตรงนี้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเพจของ Gm ลินเนี่ยชื่ออะไรนะครับชื่อหลินหลินรีวิวนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ